ปฏิบัติการที่ สอง การหาเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของไอออนเชิงซ้อนโดยวิธีการจ๊อบ Method Complex Ion Composition by Job Method วัตถุประสงค์เพื่อกำหนดปริมาณสารสัมพันธ์ของสารประกอบเชิงซ้อนโลหะ เอฟ อี และลิแกนด์ออร์โทฟีนันทรีน บทนำ Introduction ตอนที่ หนึ่ง Job Method สูตรสารประกอบเชิงซ้อนในสารละลายสามารถหาได้ง่ายโดย Job Method ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ในกรณีทั่วไปของจ๊อบหาค่าที่ N ที่สภาวะสมดุล A บวก N B เป็น C เมื่อ C เท่ากับ A B N เป็นสมการที่ หนึ่ง ตามหลักการแปรผันอย่างต่อเนื่องเมื่อผสม A และ B ในปริมาณต่างกัน โดยมีข้อจำกัดความเข้มข้นเริ่มต้นของสารตั้งต้น A ศูนย์ บวก B ศูนย์ ที่ละลายในคาร์บอนเตตระคลอไรด์ ตอนที่ สอง Mole Ratio Method Ozone Method ในการเตรียมสารละลายชุดหนึ่ง โดยที่ความเข้มข้นของสารตั้งต้นตัวหนึ่งคงที่ ในขณะที่สารตั้งต้นอีกตัวจะแปรผัน ค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายที่ถูกวัดจะใช้อัตราส่วนโดยโมลของสารตั้งต้น ในการพลอตกราฟ หาหารสารเชิงซ้อนดูดซับได้มากกว่าสารตั้งต้น การพลอตกราฟจะให้ค่าการดูดกลืนแสงเพิ่มขึ้น จนถึงอัตราส่วนรวม ณ จุดนี้ หากเติมสารตั้งต้นเพิ่มขึ้นจะทำให้ค่าการดูดกลืนแสงเพิ่มขึ้น ดังนั้นจุดตัดในความชันเส้นโค้งจะเกิดที่อัตราส่วนโดยโมลที่สอดคล้องกับอัตราส่วนการรวมของสารเชิงซ้อน วิธีการทดลองนะคะ ตอนที่ หนึ่ง Job Method หนึ่งจุดหนึ่ง เตรียม หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบสี่ โมล เฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเฮกซะไฮเดรตค่ะ ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ชั่งเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเฮกซะไฮเดรต หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหกหนึ่ง กรัม ละลายสารละลายด้วยน้ำกลั่นค่ะ หลังจากนั้นเทใส่ขวดปรับปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เขย่าให้สารเข้ากัน หลังจากนั้นเทสารลงในบีกเกอร์ค่ะ และปิเปตสารมา สอง มิลลิลิตร ปล่อยสารเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเฮกซะไฮเดรตที่ปิเปตมาใส่ในขวดปรับปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หลังจากนั้นเขย่าให้สารเข้ากันค่ะ หนึ่งจุดสอง เตรียม หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบสี่ โมล ออร์โทฟีนันทรีน ชั่งออร์โทฟีนันทรีน ศูนย์จุดศูนย์สองสองห้า กรัม ละลายสารด้วยน้ำกลั่น เทใส่ขวดปรับปริมาตร ปรับปริมาตรให้ได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ด้วยน้ำกลั่นค่ะ เขย่าให้สารเข้ากัน หลังจากนั้นเทสารลงในบีกเกอร์ และปิเปตสารมา สอง มิลลิลิตร ปล่อยสารออร์โทฟีนันโทลีนที่ปิเปตลงในขวดปรับปริมาตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นปรับปริมาตรให้ได้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ด้วยน้ำกลั่นค่ะ เขย่าให้สารเข้ากัน ข้อที่ สอง เตรียมสารละลายผสม สองมิลลิลิตร ระหว่าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบ สี่ โมล เฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเฮกซะไฮเดรตและ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบ สี่ โมล ออร์โทฟีนันโทลีน ผสมดังนี้ค่ะ ใช้บิวเรตนะคะ ขวดที่ หนึ่ง Volume Fraction ศูนย์จุดสองศูนย์ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สิบหกมิลลิลิตร ค่ะ ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สี่มิลลิลิตร ข้อที่ สอง ขวดที่ สอง นะคะ Volume Fraction ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สิบสองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน แปดมิลลิลิตร ขวดที่ สาม Volume Fraction ศูนย์จุดหกศูนย์ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต แปดมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สิบสองมิลลิลิตร ขวดที่ สี่ Volume Fraction ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต หกมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สิบสี่มิลลิลิตร ขวดที่ ห้า นะคะ Volume Fraction ศูนย์จุดเจ็ดห้า ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต ห้ามิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สิบห้ามิลลิลิตร ขวดที่ หก นะคะ Volume Fraction ศูนย์จุดแปดศูนย์ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สี่มิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สิบหกมิลลิลิตร ขวดที่ เจ็ด นะคะ Volume Fraction ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สิบแปดมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นเขย่าให้สารเข้ากันนะคะ แล้วนำไปวัดค่า absorbance ที่ lambda max ห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยยี่สิบ นาโนเมตรค่ะ วัด absorbance อีกครั้งนะคะ โดยเพิ่มความยาวทีละ สิบห้า นาโนเมตร วัดที่ความยาวคลื่น สี่ร้อยถึงหกร้อย นาโนเมตร เพื่อหา lambda max นะคะ เมื่อได้ lambda max แล้วนำไปวัด absorbance ที่ lambda max นั้นนะคะ โดยวัดจากขวดที่ หนึ่ง ถึงขวดที่ เจ็ด ค่ะ ตอนที่ สอง นะคะ วิธีหาอัตราส่วนโมลของโยโจน method ค่ะ โดยใช้บิวเรตค่ะ หลอดที่ หนึ่ง นะคะ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สองมิลลิลิตร และปริมาตรน้ำกลั่น สิบหกมิลลิลิตร ค่ะ ขวดที่ สอง นะคะ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สามมิลลิลิตร ปริมาตรน้ำกลั่น สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ขวดที่ สาม นะคะ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สี่มิลลิลิตร น้ำกลั่นอีก สิบสี่มิลลิลิตร ค่ะ ขวดที่ สี่ นะคะ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน ห้ามิลลิลิตร น้ำกลั่น สิบสามมิลลิลิตร ขวดที่ ห้า นะคะ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน หกมิลลิลิตร ปริมาตรน้ำกลั่น สิบสองมิลลิลิตร ค่ะ ขวดที่ หก นะคะ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน แปดมิลลิลิตร และปริมาตรน้ำกลั่นนะคะ สิบมิลลิลิตร ขวดที่ เจ็ด ค่ะ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สิบมิลลิลิตร และน้ำกลั่น แปดมิลลิลิตร ค่ะ ขวดที่ แปด นะคะ ปริมาตรเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สองมิลลิลิตร ปริมาตรออร์โทฟีนันโทลีน สิบสองมิลลิลิตร และปริมาตรน้ำกลั่น หกมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นตั้งทิ้งไว้ สิบ นาทีนะคะ และนำไปวัดค่า absorbance ที่ lambda max จากตอนที่ หนึ่ง ค่ะ ทำซ้ำสองครั้งค่ะ คำนวณการเตรียมสารละลายค่ะ ตอนที่ หนึ่ง จ๊อบ method หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เตรียม ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สาม โมล เฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเฮกซะไฮเดรต ปริมาตรเท่ากับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากสูตรนะคะ กรัมส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ ซี วี ส่วน หนึ่งพัน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งสาม กรัมต่อโมล กรัมเท่ากับ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สาม โมล คูณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร คูณด้วย สามร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งสาม กรัมต่อโมล หารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้าศูนย์ กรัม เตรียม หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สี่ โมล เฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเฮกซะไฮเดรต ปริมาตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จากสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน หนึ่งพัน เท่ากับ ซี สอง วี สอง ส่วน หนึ่งพัน วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ส่วน หนึ่งพัน จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สี่ โมล คูณด้วย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หารด้วย ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สาม โมล จะได้เท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร ค่ะ หนึ่งจุดสอง เตรียม ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สาม โมล ออร์โทฟีนันโทลีน V เท่ากับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จากสูตร กรัมส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ ซี วี ส่วน หนึ่งพัน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสองหนึ่ง กรัมต่อโมล กรัมเท่ากับ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สาม โมล คูณด้วย ยี่สิบห้า มิลลิลิตร คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสองหนึ่ง กรัมต่อโมล ส่วนด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสองห้า กรัม เตรียม หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สี่ โมล ออร์โทฟีนันโทลีน V เท่ากับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จากสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน หนึ่งพัน เท่ากับ ซี สอง วี สอง ส่วน หนึ่งพัน วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ส่วน หนึ่งพัน คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สี่ โมล คูณด้วย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ส่วนด้วย ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สาม โมล เท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร การคำนวณการเตรียมสารละลายนะคะ ตอนที่ หนึ่ง จ๊อบ method หนึ่งจุดสาม เตรียมสารละลายผสม ยี่สิบ มิลลิลิตร ระหว่างเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตเฮกซะไฮเดรตและออร์โทฟีนันโทลีนค่ะ จากสูตรนะคะ volume fraction เท่ากับปริมาตรของออร์โทฟีนันโทลีนส่วนด้วย V total หา V orthophenanthroline ได้จาก V fraction คูณด้วย V total หลอดที่ หนึ่ง นะคะ V orthophenanthroline เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ คูณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากับ สี่ มิลลิลิตร ค่ะ V ferrous ammonium sulfate เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สี่ มิลลิลิตร เท่ากับ สิบหก มิลลิลิตร ค่ะ หลอดที่ สอง V orthophenanthroline เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ คูณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากับ แปด มิลลิลิตร ค่ะ ปริมาตรของ ferrous ammonium sulfate เท่ากับ ยี่สิบ ลบ แปด มิลลิลิตร เท่ากับ สิบสอง มิลลิลิตร ค่ะ หลอดที่ สาม ปริมาตรออโทฟีนันโทลีนเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ คูณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากับ สิบสอง มิลลิลิตร ค่ะ ปริมาตรของเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตจะได้เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบสอง มิลลิลิตร เท่ากับ แปด มิลลิลิตร หลอดที่ สี่ นะคะ V orthophenanthroline เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ คูณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากับ สิบสี่ มิลลิลิตร ค่ะ V ferrous ammonium sulfate เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบสี่ มิลลิลิตร เท่ากับ หก มิลลิลิตร ค่ะ หลอดที่ ห้า V orthophenanthroline เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากับ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ V ferrous ammonium sulfate เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบห้า มิลลิลิตร เท่ากับ ห้า มิลลิลิตร ค่ะ หลอดที่ หก V orthophenanthroline เท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ คูณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากับ สิบหก มิลลิลิตร ค่ะ V ferrous ammonium sulfate เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบหก มิลลิลิตร เท่ากับ สี่ มิลลิลิตร ค่ะ ส่วนหลอดสุดท้ายนะคะ V orthophenanthroline เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ ยี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากับ สิบแปด มิลลิลิตร ค่ะ ส่วนปริมาตรของเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟตนะคะ จะเท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบแปด มิลลิลิตร เท่ากับ สอง มิลลิลิตร ค่ะ การคำนวณการเตรียมสารละลายตอนที่ สอง นะคะ โยโจน method จากสูตรโมลลิแกนส่วนด้วยโมลแคตไอออน เท่ากับ ซี วี ส่วน หนึ่งพัน หารด้วย ซี วี ส่วน หนึ่งพัน เท่ากับ V ลิแกนส่วนด้วย V แคตไอออน ความเข้มข้นเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบ สี่ โมล หลอดที่ หนึ่ง V ลิแกนส่วนด้วย V แคตไอออน เท่ากับ สอง มิลลิลิตร ส่วนด้วย สอง มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง มิลลิลิตร หลอดที่ สอง V ลิแกนส่วน V แคตไอออน เท่ากับ สาม มิลลิลิตร ส่วนด้วย สอง มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่งจุดห้า หลอดที่ สาม V ลิแกนส่วนด้วย V แคตไอออน เท่ากับ สี่ มิลลิลิตร ส่วนด้วย สอง มิลลิลิตร เท่ากับ สอง หลอดที่ สี่ V ลิแกน ห้า มิลลิลิตร ส่วนด้วย สอง มิลลิลิตร เท่ากับ สองจุดห้า หลอดที่ ห้า V ลิแกนส่วนด้วย V แคตไอออน เท่ากับ หก มิลลิลิตร ส่วนด้วย สอง มิลลิลิตร เท่ากับ สาม หลอดที่ หก V ลิแกนส่วนด้วย V แคตไอออน เท่ากับ แปด มิลลิลิตร ส่วนด้วย สอง มิลลิลิตร เท่ากับ สี่ หลอดที่ เจ็ด V ลิแกนส่วนด้วย V แคตไอออน เท่ากับ สิบ มิลลิลิตร ส่วนด้วย สอง มิลลิลิตร เท่ากับ ห้า หลอดที่ แปด V ลิแกนส่วนด้วย V แคตไอออน เท่ากับ สิบสอง มิลลิลิตร ส่วนด้วย สอง มิลลิลิตร เท่ากับ หก ค่ะ
ตารางบันทึกผลการทดลอง ตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่ หนึ่ง Jobs Method ตารางที่ หนึ่ง ค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายผสมขวดที่ สาม ที่ความยาวคลื่น สี่ร้อยถึงหกร้อยสิบ นาโนเมตร Absorbance ที่ Lambda Max ห้าร้อยห้า นาโนเมตร ขวดที่ หนึ่ง Lambda Max ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด Volume Fraction ศูนย์จุดสองศูนย์ ขวดที่ สอง Lambda Max ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ Volume Fraction ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ขวดที่ สาม Lambda Max ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง Volume Fraction ศูนย์จุดหกศูนย์ ขวดที่ สี่ Lambda Max ศูนย์จุดหนึ่งห้าสี่ Volume Fraction ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ขวดที่ ห้า Lambda Max ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม Volume Fraction ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขวดที่ หก Lambda Max ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่ง Volume Fraction ศูนย์จุดแปดศูนย์ ขวดที่ เจ็ด Lambda Max ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด Volume Fraction ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ตารางที่ สอง ค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายผสมที่ Lambda Max ห้าร้อยห้า นาโนเมตร ความยาวคลื่น สี่ร้อย นาโนเมตร Absorbance ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้า สี่ร้อยสิบห้า นาโนเมตร Absorbance ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก สี่ร้อยสามสิบ นาโนเมตร Absorbance ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก สี่ร้อยสี่สิบห้า นาโนเมตร Absorbance ศูนย์จุดศูนย์สามห้า สี่ร้อยหกสิบ นาโนเมตร Absorbance ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นาโนเมตร Absorbance ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า สี่ร้อยเก้าสิบ นาโนเมตร Absorbance ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าร้อยห้า นาโนเมตร Absorbance ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เก้า ห้าร้อยยี่สิบ นาโนเมตร Absorbance ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สี่ ห้าร้อยสามสิบห้า นาโนเมตร Absorbance ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบ นาโนเมตร Absorbance ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม ห้าร้อยหกสิบห้า นาโนเมตร Absorbance ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสาม ห้าร้อยแปดสิบ นาโนเมตร Absorbance ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบห้า นาโนเมตร Absorbance ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง หกร้อยสิบ นาโนเมตร Absorbance ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด แล้วก็ wavelength maximum เท่ากับ ห้าร้อยห้า นาโนเมตรค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลองกราฟที่ หนึ่ง แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง volume fraction และ absorbance ที่ lambda ห้าร้อยห้า นาโนเมตรนะคะ y จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองแปดเจ็ด x บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง ค่า r กำลังสองจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ค่า volume fraction เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้กราฟดังรูปเลยค่ะ จากกราฟนะคะ จะคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ของสารประกอบเชิงซ้อนจากสูตร n เท่ากับ b ส่วนหนึ่งลบ b จะได้เป็น n เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วนหนึ่งลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เป็น n เท่ากับ สาม ดังนั้นเลขสัมประสิทธิ์เชิงซ้อนของสารประกอบเชิงซ้อนของกราฟนี้จะได้เท่ากับ สาม ค่ะ กราฟที่ สอง นะคะ ค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายผสมขวดที่ สาม ที่ความยาวคลื่น สี่ร้อยถึงหกร้อยสิบ นาโนเมตร จะได้ค่า y เท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม x บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดหนึ่ง ได้ค่า r กำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสี่สอง จะได้กราฟดังรูปเลยค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่ สอง วิธีหาอัตราส่วนโมลโยโจนส์ method ตารางที่ สาม ค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายผสมที่ lambda max ห้าร้อยห้า นาโนเมตร absorbance ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม และการหาค่าเฉลี่ย ขวดที่ หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่ง ได้เท่ากับลบศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ ครั้งที่ สอง ลบศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม ครั้งที่ สาม ลบศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับลบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า หาโมลลิแกนหารโมลแคตไอออนได้เท่ากับ หนึ่ง ขวดที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สองเก้า ครั้งที่ สอง ศูนย์จุดศูนย์สองสาม ครั้งที่ สาม ศูนย์จุดศูนย์สองสาม หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า หารโมลลิแกนส่วนโมลแคตไอออน ได้เท่ากับ สอง ขวดที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หกสาม ครั้งที่ สอง ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ ครั้งที่ สาม ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า หาโมลลิแกนส่วนโมลแคตไอออนได้เท่ากับ สอง ขวดที่ สี่ ครั้งที่ หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า ครั้งที่ สอง ศูนย์จุดศูนย์เก้าสาม ครั้งที่ สาม ศูนย์จุดศูนย์เก้าสาม เช่นกันค่ะ หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่ หาโมลลิแกนส่วนโมลแคตไอออนได้เท่ากับ สองจุดห้า ขวดที่ ห้า ครั้งที่ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่ง ครั้งที่ สอง ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่ง และครั้งที่ สาม ก็ ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่ง เช่นกันค่ะ หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่ง และหาโมลลิแกนส่วนโมลแคตไอออนได้เท่ากับ สาม ครั้งที่ หก ครั้ง ขวดที่ หก ครั้ง ขวดที่ หก ครั้งที่ หนึ่ง หา ขวดที่ หก ครั้งที่ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหกศูนย์ ครั้งที่ สอง ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม และครั้งที่ สาม ศูนย์จุดหนึ่งห้าหก หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ด หารโมลลิแกนส่วนโมลแคตไอออนได้เท่ากับ สี่ ขวดที่ เจ็ด ครั้งที่ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสี่เจ็ด ครั้งที่ สอง ศูนย์จุดหนึ่งสี่เจ็ด และครั้งที่ สาม ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก และหาค่าโมลลิแกนส่วนโมลแคตไอออนได้เท่ากับ ห้า ขวดที่ แปด ครั้งที่ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด ครั้งที่ สอง ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด และครั้งที่ สาม ก็ ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด เช่นเดียวกันค่ะ หาค่าเฉลี่ยได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด และหาโมลลิแกนส่วนโมลแคตไอออนได้เท่ากับ หก กราฟที่ สาม แสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าการดูดกลืนแสงสูงสุดที่ lambda max ห้าร้อยห้า นาโนเมตร และโมลลิแกนหารโมลแคตไอออน จะได้ค่า y เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าสาม x บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ได้ค่า r กำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสองหกหก และได้ค่า n เท่ากับ สามจุดสี่ ดังนั้นเลขสัมประสิทธิ์เชิงซ้อนของสารประกอบเชิงซ้อนได้เท่ากับ สาม ค่ะ และได้กราฟดังรูปเลยค่ะ คำถามท้ายการทดลองข้อที่ หนึ่ง นะคะ ให้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่า volume fraction และค่า absorbance ที่ lambda max ห้าร้อยห้า นาโนเมตร ที่เราสามารถหาค่าได้นะคะ จะได้ค่า y เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองแปดเจ็ด x บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง ได้ค่า r กำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง และได้ค่า b หรือว่าคือค่า volume fraction นะคะ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้กราฟดังรูปเลยค่ะ คำถามท้ายการทดลองข้อที่ สอง นะคะ กำหนดให้ n ใช้หาในสมการที่ เก้า เพื่อหา lambda จากสมการที่ เก้า n จะเท่ากับ b ส่วน หนึ่ง ลบ b นะคะ จะได้เป็น n เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วน หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ n เท่ากับ สาม ดังนั้นเลขสัมประสิทธิ์เชิงซ้อนของสารประกอบเชิงซ้อนในตอนที่ หนึ่ง เท่ากับ สาม ตอนที่ สอง ค่า n จากกราฟที่ สาม แสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าการดูดกลืนแสงสูงสุดที่แลมดา ห้าร้อยห้า นาโนเมตร และโมลลิแกนส่วนโมลแคตไอออน เมื่อได้จุดตัดกราฟพบว่า n จะเท่ากับ สาม ค่ะ ดังนั้นเลขสัมประสิทธิ์เชิงซ้อนของสารประกอบเชิงซ้อนในตอนที่ หนึ่ง และ สอง มีค่าเท่ากันคือ สาม เนื่องจากเป็นสารละลายชนิดเดียวกันค่ะ คำถามท้ายการทดลองข้อที่ สาม นะคะ ให้วาดโครงสร้างที่สามารถเป็นไปได้สำหรับสมการนี้ก็คือ เอฟ อี โอ ฟีแนนโทลีนนะคะ จะได้เป็น n เท่ากับ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ เป็นรูป สาม มิติ โครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ จะได้เป็น สาม รูปนี้ค่ะ คือรูปที่ หนึ่ง รูปที่ สอง และรูปที่ สาม ที่มีโครงสร้างแตกต่างกันค่ะ คำถามท้ายการทดลองข้อที่ สี่ นะคะ ให้วาดสารประกอบที่คล้ายกับสารโอฟีแนนโทลีนนะคะ ที่สามารถจับกับโลหะนั้นได้มากกว่าหรือไม่นะคะ จะได้เป็นดังรูปเลยค่ะ คือสารที่เป็นเซลล์แสงอาทิตย์ค่ะ สรุปและอภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองการหาเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของไอออนเชิงซ้อน Metal Fe Ligand O Phenanthroline by Jobs Method โดยการนำสารผสมของสารละลายระหว่าง เฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต กับสารละลายโอฟีแนนโทลีน นำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงในตอนที่ หนึ่ง วัดค่าการดูดกลืนแสงเพื่อหา lambda max ที่ ห้าร้อยห้า นาโนเมตร ดังตารางที่ สอง นำค่าที่ได้ไปพลอตกราฟ ระหว่างค่า volume fraction และความยาวคลื่น ที่มีการดูดกลืนแสงสูงสุดที่ absorbance ห้าร้อยห้า พบว่าค่าที่จุดตัดแกนมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นำไปคำนวณโดยใช้สมการที่ เก้า ได้ค่าเลขสัมประสิทธิ์เชิงซ้อนของสารประกอบเชิงซ้อนเท่ากับ สาม ม ตอนที่ สอง หาเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของไอออนเชิงซ้อนเมทัล เอฟ อี ลิแกนด์ โอฟีแนนโทลีน โดย mole ratio ในตอนที่ สอง นำสารละลายผสมไปวัดค่าแอบซอร์แบนซ์ที่ได้ในตารางที่ สาม นำไปพลอตกราฟกับอัตราส่วนโมล จะได้ดังกราฟที่ สาม พบว่าแอบซอร์แบนซ์เริ่มต้นติดลบและมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นจะลดลงและคงที่ จากกราฟที่ สาม ได้ค่าเลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของสารประกอบเชิงซ้อนเท่ากับ สาม ดังนั้น เลขสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของสารประกอบเชิงซ้อนของ Jobs Method และวิธีการหาอัตราส่วนโมล Jones Method มีค่าเท่ากันคือ สาม ทำให้ทราบสูตรเคมีของคอมเพล็กซ์นี้คือ เอฟ อี โอฟีแนนโทลีน ค่ะ